ระหว่างนะครับปล่อยสายระบายไอทิ้งนี่ครับปล่อยสายระบายไอทิ้ง แล้วต่อระบายไอ ไว้แบบเดิมนี่ครับแบบไหนนี่ครับจะช่วยระบายแรงดัน ในห้องเครื่องได้ดีกว่ากันนะครับ วันนี้นะผมก็จะทดสอบให้นะครับ โดยผมมี pressure gauge นะครับ pressure gauge นะครับ ผมก็ range นะครับ0ถึง6,000 PA นะครับหรือ0ถึง6,000ปาสคาลนะครับ100,000 PA หรือ 100,000 ปาสคาลมันเท่ากับ 1 บาร์นะครับ ถ้าตัวนี้ครับ 1,000 มันก็เท่ากับ range 0.01 บาร์หลังจากผมต่อ ชุดระบายไอเสร็จแล้ว แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ครับสปริงกับแผ่นไดแฟรมต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นครับมันจะตรวจสอบไม่ได้นะครับ เพราะเทอร์โบดูดนี่ครับ แผ่นนี้ครับมันจะยุบลงแล้วแรงดันเรามันจะระบาย ออกยากครับ มันจะตรวจสอบยากนะครับ เพราะเทอร์โบดูดแผ่นมันก็จะกดขึ้นกดลง ตัว pressure ที่ผมติดตั้งมันก็จะดูยากครับ ผมก็จะไปอุ่นเครื่องยนต์นะครับ ให้มันร้อนได้คงที่แล้วเราก็มาทดสอบนะครับ โดยการต่อระบายไอไว้เหมือนเดิม step แรกก็คือเหยียบรอบ 750 รอบ 1,500 2,000 2,500 3,000 แล้วก็ทดสอบต่อแบบเดิมกับปล่อยระบายไอทิ้งครับ แบบไหนนี่ครับ จะระบายแรงดันได้ดีกว่ากันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบทดลองให้หายสงสัยเลยนะครับ หลายๆคนสงสัยมากครับว่า ระหว่างต่อระบายไอนี่ครับ ไว้หน้าปากเทอร์โบนะครับ ต่อระบายไอไว้หน้าปากเทอร์โบ กับปล่อยระบายไอทิ้ง แบบไหนนี่ครับ จะระบายแรงดันได้ดีกว่ากันครับ หลายๆ คนสงสัยมากครับ แล้วถามผมมาครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้สงสัยเราจะต้องทดสอบทดลองให้เห็นตัวเลขเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็มี pressure gauge นะครับ ตัวนี้ครับ pressure gauge นะครับ range มานะครับ0ถึง6,000นะครับ PA หรือหน่วยปาสคาลครับ0ถึง6,000ปาสคาลนะครับ หลายๆ คนก็จะงงอีกครับ ถ้า 100,000 PA มันเท่ากับ 1 บาร์นะครับ 1 บาร์มันเท่ากับ 14.5 PSI ดังนั้นนะครับ ถ้าตัวนี้ 6,000 ก็เท่ากับ 0.06 บาร์นะครับ นี่ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาทดสอบทดลองนะครับ โดยการต่อ pressure gauge นะครับ เข้าที่ตัวเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับ แล้วก็ทดสอบทดลองโดยการปล่อยระบายไอทิ้ง 1 รอบ แล้วก็ ใส่กลับเหมือนเดิม1รอบ อุปกรณ์มาดูอุปกรณ์ผมครับ อุปกรณ์ต่อผมก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ อุปกรณ์ต่อง่ายๆ แต่เห็นผลจริงเห็นตัวเลขจริงครับ วันนี้จะทดสอบให้หายสงสัยเลยครับ step แรกเลยครับที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือติดเครื่องให้ได้อุณหภูมิร้อนคงที่นะครับ ผมก็จะไปติดเครื่องและอุ่นอุณหภูมิ ให้ได้ร้อนคงที่ให้วาล์วน้ำ เปิดระบบน้ำวนเหมือนรอบเราใช้งานปกติครับ แล้วผมก็จะต้องมานี่ครับ แกะชุดระบายไอนะครับ แกะชุดระบายไอออกทำเหตุผลว่าทำไมต้องแกะชุดระบายไอนี้ออกครับ เพราะระบายไอนี่ครับมันต่อไว้หน้าปากเทอร์โบ ถ้าเราทดสอบ โดยการไม่เอาชุดระบายไอนี้ออกครับ เวลาเทอร์โบมันดูดนะครับ แผ่นตัวนี้ครับ มันจะยุบลง มันจะทำให้เรา ทดสอบโดยดู pressure gauge ไม่ได้นะครับ เพราะเวลาแผ่นมันปิดลงนะครับ ระบายแรงดันนี่ครับ มันก็จะออกได้ไม่ดีนะครับ ดังนั้นครับ เราจะต้องทดสอบโดยปลดตัวนี้ออกนะครับ ชุดระบายไอคือ พวกสปริงพวกไดอะแฟรมนี่ครับปลดออก แล้วเราก็ไปทดสอบปล่อย ระบายไอทิ้งกับต่อแบบเดิม แล้วก็มาดูตัววัด pressure เรานะครับว่า เข็มตัวนี้ครับ ก่อนและหลังแบบไหนนี่ครับ จะระบายแรงดันได้ดีกว่ากัน ผมก็จะเอาสปริงและก็แผ่นไดอะแฟรมออกนะครับ ผมก็จะปิดรูเล็กๆนี่ครับรูระบายแรงดันออกนะครับคือรูนี้ครับเราต้องปิดด้วยนะครับ หลังจากผมต่อชุดระบายไอเสร็จแล้วแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ครับสปริงกับแผ่นไดอะแฟรมต้องเอาออกนะครับไม่งั้นครับมันจะตรวจสอบไม่ได้นะครับเพราะเทอร์โบดูดนี่ครับ แผ่นนี้ครับมันจะยุบลงแล้วแรงดันเรามันจะระบาย ออกยากครับมันจะตรวจสอบยากนะครับเพราะเทอร์โบดูดแผ่นมันก็จะกดขึ้นกดลง ตัว pressure ที่ผมติดตั้งมันก็จะดูยากครับติดตั้งง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็นี่ครับเสียบตัวท่อลมขนาด10มิลเข้าไปในช่องรูนี่ครับเพราะรูเหล็กวัดน้ำมันมันใช้ขนาด10มิลพอดีเป๊ะนะครับมันก็จะไม่มีการรั่ว pressure gauge ผมก็จะติดตั้งแบบนี้ ผมก็จะไปอุ่นเครื่องยนต์นะครับให้มันร้อนได้คงที่แล้วเราก็มาทดสอบนะครับโดยการต่อระบายไอไว้เหมือนเดิม step แรกก็คือเหยียบรอบ750รอบรอบเดินเบา 1,500 2,000 2,500 3,000 แล้วก็มาปล่อยระบายไอแล้วก็ทดสอบเหมือนกันครับก็จะดู pressure gauge เทียบครับว่าก่อนและหลังนะครับ ต่อแบบเดิมกับปล่อยระบายไอทิ้งครับแบบไหนนี่ครับ จะระบายแรงดันได้ดีกว่ากันครับ หลังจากที่ผมอุ่นเครื่องนะครับจนอุณหภูมิคงที่คือรอบเราใช้งานทั่วไปนะครับนี่ครับ ก็อยู่ที่3ขีดนะครับรถรุ่นนี้ก็จะอยู่ความร้อนอยู่3ขีดตลอด33องศานี่ครับก็คืออุณหภูมิภายนอกนะครับตอนนี้ความร้อนเราคงที่แล้วนะครับรอบเดินเบาอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ750รอบนะครับ นี่ครับรอบเดินเบาก็อยู่ตอนนี้750รอบนะครับ ผมก็จะตีปัดน้ำฝนส่งสัญญาณนะครับก็ดูที่ตัวกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมก็จะเหยียบรอบขึ้นไป 1,500เลยนะครับ แล้วผมก็จะส่งสัญญาณปัดน้ำฝนนะครับผมเหยียบรอบขึ้นไป 1,500นะครับ ตอนนี้นะครับรอบ 1,500นะครับผมจะส่งสัญญาณปัดน้ำฝนนะครับ แล้วผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 2,000นะครับ ตอนนี้นะครับรอบ 2,000นะครับผมก็ส่งสัญญาณปัดน้ำฝนนะครับ ต่อไปผมขยับรอบขึ้นไป 2,500นะครับ ตอนนี้รอบ 2,500นะครับผมส่งสัญญาณปัดน้ำฝนนะครับ ผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 3,000นะครับ ผมก็จะส่งสัญญาณปัดน้ำฝนนะครับ โอเคครับเราทดสอบกันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปปลดตัวสายระบายไอออกแล้วก็จะทดสอบสเต็ปเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็ปลดสายระบายไอออกแล้วครับเราไปทดสอบเหมือนเดิมครับ โอเคครับเราปลดสายระบายไอแล้วก็มาทดสอบเหมือนเดิมครับตอนนี้นะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่750รอบถึง800รอบนะครับผมก็จะตีปัดน้ำฝนครับ ผมจะขยับรอบขึ้นไป 1,500 นะครับ ตอนนี้นะครับรอบ 1,500 นะครับผมก็จะตีปัดน้ำฝนนะครับ ผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 2,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ รอบ 2,000 นะครับผมก็จะตีปัดน้ำฝนนะครับ ผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 2,500 นะครับ ผมก็จะตีปัดน้ำฝนนะครับ ผมก็จะขยับรอบขึ้นไป 3,000 นะครับ ผมก็จะตีปัดน้ำฝนนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการทดสอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปฟังข้อสรุปกันครับผมก็สรุปให้ฟังนะครับระหว่างปล่อยสายระบายไอทิ้งกับต่อสายระบายไอไว้หน้าปากเทอร์โบนี่ครับว่ากำลังอัดในห้องเครื่องยนต์เรานี่ครับแบบไหนนี่ครับจะระบายแรงดันได้ดีกว่ากันก็สรุปให้เลยนะครับ ต่อแบบเดิมนะครับก็คือต่อสายระบายไอไว้หน้าปากเทอร์โบ กำลังอัดนะครับในห้องเครื่องยนต์แล้วครับ จะน้อยกว่า ที่ปล่อยทิ้งนะครับ เหตุผลที่น้อยกว่าคืออะไรครับเพราะเทอร์โบนี่ครับ จะเป็นตัวช่วยดูดกำลังอัดที่มันเล็ดลอดจากกระบอกสูบเรานะครับกระบอกสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะครับมันก็มีแหวนกำลังอัดที่1แหวนกำลังอัดที่2แล้วก็แหวนกวาดน้ำมันนะครับ ดังนั้นนะครับเล็ดลอดมากเล็ดลอดน้อยตัวเทอร์โบนี่ครับจะช่วยดูดแรงดันแรงเสียดทางแรงต้านทาน กำลังอัดในห้องเครื่องยนต์เราให้ระบายออกได้ดีครับยิ่งรอบสูงนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเทอร์โบดูดหนักนะครับมันก็จะลดกำลังอัดนี่ครับที่อยู่ในระบบเรานี่ครับ ให้น้อยลงต่ำกว่าที่เราต่อแบบเดิม ถ้าเราต่อแบบเดิมนะครับ ตัวเข็ม pressure gauge ผมนะครับ 1,000 PA หรือ 1,000 ปาสคาลมันก็คือ 0.01 บาร์นะครับ เข็มนี่ครับมันขึ้นอยู่เกือบถึง 1,000 PA เลยนะครับ เข็มมันจะอยู่แบบนี้ตลอดครับ ไม่ว่าเราจะเหยียบรอบขึ้นไปที่ 2,000 2,500 3,000 ครับ เข็มมันก็จะขึ้นสูงตลอดเวลา แปลว่าขึ้นสูงแบบนี้นะครับกำลังอัดเรานี่ครับที่ผมต่อจากเหล็กวัดระดับน้ำมันนะครับ เหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องครับมันจิ้มมาจากก้นอ่างถูกต้องไหมครับแหวนกำลังอัดเราครับจะรั่วมากรั่วน้อย ก็ขึ้นอยู่ที่ลูกสูบเราครับ ดังนั้นนะครับ ต่อระบายไอนี่ครับไว้เหมือนเดิมนะครับ จะช่วยลดกำลังอัดในห้องเครื่องได้ดีกว่าปล่อยสายระบายไอทิ้ง ผมก็ทดสอบให้เห็นแบบชัดเจนแบบละเอียดมากๆเลยนะครับ หลายคนสงสัยหลายคนถามผมมานะครับ ผมก็หาวิธีนี้มาทดสอบตรวจสอบให้อย่างละเอียดชัดเจนมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมก็จะหาวิธีทดสอบ คิดค้นวิธีทดสอบให้ครับ ตัวเลขสำคัญกว่าการคาดเดาและการสันนิษฐานนะครับ ดังนั้นช่องนี้จะทดสอบให้เห็นการอย่างละเอียดและชัดเจน เหมือนคลิปนี้ครับ ก็สรุปให้อีกรอบนะครับ ต่อแบบเดิมนะครับ กำลังอัดในเครื่องยนต์นะครับ จะน้อยกว่าปล่อยทิ้ง แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าระบายไอเยอะ ผมก็แนะนำว่า ให้ใส่ถังดักไอจะดีมากๆ หรือใครมีทุนน้อยก็อาจจะปล่อยทิ้ง หรือใครที่อยากต่อแบบเดิมก็ต่อได้ครับ จะปล่อยทิ้งหรือต่อแบบเดิมไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมขึ้นอยู่ที่เครื่องยนต์เราครับ ระบายไอเยอะก็อาจจะใส่ถังดักไอหรือปล่อยทิ้ง ก็ค่อยดูแลบำรุงรักษากันไปคลิปนี้น่าจะเอียด และก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ทดสอบให้เห็นกันแบบชัดๆ ชัดเจนตัวเลข ยังไงก็ฝากกดติดตามสำหรับผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ